ขนมจีบใจดีนะครับน้ำ
โอ้โหของกินแต่ละอย่างนี่มีแต่ น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ
ลำไยไม่ลืมเลือนนะครับบอก
ว้าว
บิงชูนะครับบิงชูอยากให้ลองทานมาทานได้ทานแล้วอร่อยอร่อยบิงชู
อันนี้ก็จะเป็น หอยทอดนะครับหอยทอด
ฝั่งนี้เลย
ฝั่งนี้ก็จะเป็น ห่อหมกทะเลย่าง
ลองทานยัง อร่อยซื้อไหม
ห่อหมกพันอ้อย
ซื้อแล้วเสียงหวานเชียวมากับคุณแม่นะอร่อยอร่อย
ว้าวไส้กรอกอีสานก็มีนะ
อ๋อไม่ใช่นะอ้าวนึกว่ามากับคุณแม่
ทุกอย่างเลย
เพื่อนๆใช่ไหมครับ
มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน
ทานดูครับเข้าแถวกันเต็มที่เลย
สำหรับสายกินนี่ห้ามพลาดกันเลย
เนาะอ่ะน้องๆนะครับน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็มาซื้อบิงชูอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขนมเบื้องชาววังนะครับวันนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่มาช่วยเหรอ
ว้าว
น้ำลำไยอร่อยมากเลย ลูกลำไยแบบโอ้โหใส่เยอะมากร้านนี้นะครับร้านลำไยไม่ลืมเรือนนะครับเพราะว่าใครได้ทานแล้วจะไม่ลืมแม่ค้าเลยครับเพราะเขาใส่แบบไม่กลัวขาดทุนนะลูกลำไย
โอ้โห
อร่อยจริง โอ้โหสุดยอดมากนะครับให้ลองทานดู ขอบคุณ
นี่ไง
พาคุณแม่มาด้วยคุณแม่ขอให้ดีนะเดี๋ยวจะหายไปนะครับดูคุณย่าด้วยนะครับ โอ้คุณแม่หายเกาะแขนคุณลูกเดินเมื่อสมัยคุณลูกเล็กๆเนี่ยก็เกาะแขนคุณแม่
บรรยากาศดีเนาะ พอขณะนี้เนี่ยคุณลูกโตแล้วก็ให้คุณแม่นะครับเชิญครับเชิญรับประทานอาหารนะฮะขอบคุณมากนะครับที่ช่วยกันเชียร์ช่วยกันชมช่วยกันแชร์
นะครับโอ้ขอบคุณนะครับลำไยไม่ลืมเลือน โอ้โหใส่ลำไยเยอะมากเลยครับเชิญเชิญเชิญ ขนมเบื้องชาววังนะครับ
ต้อง
5 ชิ้นลูกรีบทำสิรีบทำ
ไปใหม่ค่ะ
กรอบอร่อยหอม
โอ้
กุ้ยช่ายนะครับกุ้ยช่ายพร้อมกับ
นี่ไง
ลูกชุบนะครับเป็นสัญลักษณ์ของกรุงศรีอยุธยาเนาะลูกชุบนี่ต้องบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของกรุงศรีอยุธยาเพราะมีสีสันงดงามเขาทำเป็นลูกผลไม้ด้วยเป็นพริกเป็น มะยมเป็นโอ้โหปั้น
ยำวุ้นเส้นโบราณก็มี
ด้วยฝีมือเขาใช้ถั่วนี่ก็ต้องมีถั่วที่ต้อง
จัดใส่โฟมแล้วไปนั่งกินตรงนู้น
มีการกวน
เนาะ
แล้วก็ต้องชุบนะครับ
มีแกงอะไรบ้าง
ย่างให้
ชุบ สีสันสวยงามมากเลยของกรุงศรีอยุธยานะครับลูกชุบ
ไม่มีแกงอะไร
ไม่รู้
ชุบสวยมากอร่อยครับมันหอมอร่อยลูกชุบ
มีหลายอย่างอ่ะแต่ไม่มีไตปลาว้าวน่าสวยมากเลย
นะฮะ ร้านที่ ก็มารับทานหมูสลงนะครับหนึ่งเดียวในตลาดกรุงศรี
ผลไม้เสียบ โอ้โห
อย่าลืมมาทานนะครับกุ้ยช่ายแป้งสดด้วยหมูสลกหนึ่งเดียวในกรุงศรีอยุธยาโอ้นี่ต้องแนะนำร้านนี้ด้วยนะครับหอยฉาบกระทะร้อนเต็มทุกวันแล้วหมดทุกวันด้วยเพราะหอยใหญ่มากเลย
ใช่ หมดทุกวันเลย
ทานไม่เคยเบื่อเลยผมทานทุกวันทุกวัน
รับอะไรดีคะ
โอ้โห
นะฮะ อร่อยมากเลยนะครับเพราะว่า
แต่
น้ำปลาหวานค่ะแวะชิมก่อนได้นะคะ
รสชาติดีมากนะครับกระทะร้อนหอยฉาบอยากให้มารับประทานเลยน้ำส้มเต็มพระไม่ต้องแนะนำอีก
อ๋อ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลยครับ มาเอาแค่ฝั่งนี้ก็เกิน นี่แล้ว แม่ค้าแต่งเต็มมากเลยนะฮะ ทุกที่ ดูสิโหเฉาก๊วย สุดยอดอ่ะ ทางนี้ถึงจะเป็นทางเดินของเรา ไส้กรอกอีสานกรุงเก่าไม่มีนะครับ โอ้โหแม่แต้ว เป็นไอ้นี่เลย <laughs> มะม่วง
เป็นเข่ง
<laughs> โอ้ ทำให้คนหิวเลยอะนะ กินข้าวผัก
กุ้งเผาจ้า กุ้งเผามันแก้วจ้า
แตงโมปั่นใส่ลูกใส่แก้วสั่งได้เลยนะคะ
โอ้ เดินไม่ทั่วเลยอ่ะ
ยุคกรุงศรี หมดกรุงศรี
นี่นะฮะ ข้าวเกรียบว่าว นี่ค่ะ
น่ากิน
คนก็เริ่มแน่นแล้วครับ
ขายได้ไม้หนึ่งใช่ป่ะ
บ้าบิน
น้ำอ้อยน้ำตาลสดอัญชันมะนาวค่ะ น้ำแก้วเดิมมาเติมลดราคาให้10 บาทนะคะ
อะไรน่ะหมูล้าหมูปลาร้า หอมมากอ่ะ ที่ มีแต่ของน่ากินเพราะอะไรเนี่ยเพราะหิวแล้ว <laughs> เพราะหิวแล้ว นะครับ
กะเพราโบราณค่ะ
โบราณ โอ้ EP นี้ยาวไปหน่อย ไม่เป็นไรมีของกินมาเพียบเลยนะครับ ตั้งแต่ทางนู้นจนยันออกทางออกครับ
ตาเชือก
นี่ไหม เอาเท่านี้ก่อนนะครับ EP นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับ มีสิ่งต่างๆน่าสนใจอีกมากมายเลยนะครับ